แค่กระตั้งกล้องเพเนาะ จะทันเลยล่อ
ตากลอตากลอได้จ้ะ ได้จ้ะ เราตึงมาดาฟันนี่ที่ดีที่ด้วยเนี่ยตา
มึงก็เตรียมไม้เร็วเขา ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไอ้นุ่นไก่ป่านะครับทุกคน หนีเราแล้วครับหนีเราแล้วครับ กระตัก นู่นนู่นไก่ป่าอยู่นู่นครับทุกคน ชอมีเนาะมันชอมีเนาะ คือเลยที่เนาะ มันก็ได้ไปได้ที่ทัดโดมา ด่าว่าทั่วเนี่ยเนาะ ด่าไปทัดโดมาเนาะบาทาเล็บที่เกาะเขาเนี่ยเอ้ยเราไปที่ เราไปกินแล้วไปที่นั่นนะ นี่ แล้วก็ ที่โอ้ไปโอ้ท่าไปฟังตอนนี้ กลับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องพลัน197อีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ของวันที่3นะครับที่เราได้มาอยู่ที่นี่นะครับก็วันนี้ผมก็จะ ภารกิจของผมก็วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนนะครับ ไปสำรวจไปดูสวนตัวเองนะครับ ไปดูสวนตัวเองอยู่ฝั่งนู้นนะครับก่อนที่เราจะไปก็เราต้องข้ามแม่น้ำตรงนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหม เราต้องอาศัยแพนะครับเพราะว่าเราไม่มีเรือนะครับเราต้อง พาย แพไปนะครับข้ามฝั่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอัปเดตในการดูสวนของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ บอกให้ทุกคนทราบแล้วก็ได้รับรู้นะครับทุกคนก็อะไรก็นอกกันเดเนาะเดนี้เนาะมีเวลาเส้นนี้แล้วปวดดาสดแล้วที่มุกวัดโดยเนาะเดนี้เขาเนี่ยนะอยู่ตัดเล็ดอักเลเขาเนี่ยนะมีเวลาอยู่กันเลยเลยอยู่ว่าเนาะ ก็บอกแล้วบักเลยแล้วบอกว่าเนี่ยบักบัดเลยดคลีดโทแล้วเนาะเอาไว้บอกไว้เขาเนี่ยกเลยดโทเนาะบักคลีโตป่ะบัดเลยว่าแล้วบุกบัดเลยว่าแล้วที่ว่าบักคอนเนาะแล้วที่มุกว่าที่ว่าบักคอนเนาะแต่บัดเลยว่า วอตาอุสานอุดมืออุแลเนาะดมือแล้วบะสุบะสานเลยเนาะเดี๋ยวกินดูอย่าเห็นในสุก้อนนะก็ดีที่เนาะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกคนนะโหลำบากมากนะครับโอ้โห พายแพนะครับทุกคนลำบากนะครับในพรานใหญ่ก็จะไปส่วนของเขานะครับส่วนผมก็จะไป ส่วนของตัวเองนะครับทุกคน ส่วนผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเคเนาะไปให้ดูแล้ว ว่าอัตราลอลิเนาะมีเยอะพาดีพวกเขาเนี่ยนะเอาไว้กันเลยเท่าละว่าเยอะคนเนี่ยกันเลยเยอะว่าแล้วเนาะ โอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้นะครับผมต้องเดินอีกสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปถึงสวนของตัวเองนะครับ ส่วนผมจะอยู่ประมาณสัก150 เมตรนะครับทุกคนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ผมก็เดินสักครู่หนึ่งแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาชม บรรยากาศข้างทางกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ในประเทศพม่านะครับทุกคนใครสนใจอยากมาเที่ยวกับผมก็มาได้นะครับ เดี๋ยวผมเป็นไกด์ให้เองนะครับโอเคเนาะบะบะบะเลยดิกเรเนาะเลย โยวะเนี่ยมั้งเลยโยวะเลยโยวะเลยเนี่ยมั้งนี่บะเลยดิกเรเนาะถูกพู แล้วบะเลยไปเลยเลยบะเลย โยวะเนี่ยเนาะบะบะ พวกก็ลูกเวสิพวกพูเนาะ เลยที่นี่ที่นุกับบ้าเรสิเนาะเพื่อได้เอือแล้ววัฒนะไอ้ดอกกิลูกเวนี่ฮักเกซียะเนาะอย่ากหาลูกเวจีนี่เนาะ หาวิกดื้อแล้วเนาะโอเวนดาดุกิเดเป็นเจ๊แล้วเนาะ บาเลบะดิกเร ยตาเล็กๆจะทอดที่ทับที่คิดเพนเนี่ยเนาะเดี๋ยวเพยวะเนี่ยเลบะ150 เมตรมั้งเลยเพื่อนยันบ้ายัดได้บ้าเลยอยู่แล้วเนาะ เลบะดิเจ็บพูเนาะ ไว้คนในทุพลิพวกคอลอเนาะ ทุพลิพวกคอลอเนาะอันนี้ก็จะเป็นรอยสัตว์ป่านะครับ นี่ไอ้นุ่นไก่ป่านะครับทุกคน หนีเราแล้วครับหนีเราแล้วครับ นู่นไก่ป่าอยู่นู่นครับเนี่ย ชอมีเนาะมันจะชอมีเนาะ ถึงแล้วนะครับทุกคนเราต้องขึ้นเนินนิดนึงนะครับ ส่วนเราจะรกขนาดไหนนะครับเรามาลุ้นกันเลยนะครับทุกคน ก็ขึ้นมาแล้ว โอเคเนาะไปเฮ็ดดูลี่เนาะ ป้าทอดก็จะเจ็บพูดเนาะ เจ็บพูดหรอ นะ อยู่ว่า มาใส่เละเนี่ยเนาะ ก็แค่ชิดูเลยเนี่ยบอกก็ดอกว่า มา กว่าจุลตาเนาะ โอ้ แค่บ้าบ้าเนาะ โอ้ โอ้ my god โอ้ ไอ้ดิลี่เนาะ นี่ สวนของผมนะครับ ก็ไม่ค่อยรกมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับทุกคน เห็นไหม นี่ หาวินะอยู่บ่นะ แค่แบบนี้แค่เจ็บพู ว่าจื้อ รอนะให้ พาดูโพลี ขณะนี้นะครับทุกคนผมก็ได้สำรวจ สวนของตัวเองได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับทุกคนโอ้โห มันรกมากนะครับทุกคนรกจริงๆนะครับ เพราะว่า ปีละครั้งนะครับที่เราต้อง ทำความสะอาด ตัดไม้พวกนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับสวน นี่นะครับ โอเคเนาะ เมื่อกี้นี้เล็กว่าเมื่อกี้เราดซอ ที่ผู้ว่าผู้เนาะ แล้วยสุเนี่ย นี่ก็ได้เลยเนาะอาวี คนนี้ดอ ยจะ เสกอยคือดอรอเราได้เชเนาะ มาสุมาใส่เล่เนาะ อาวีเตพูละอยู่ มุสุเนาะ อยู่มุสุ แล้วอยู่ก็ได้กว่านี่ซื้อแล้วอยู่สุดุรินเนาะ โอ้เล่นี่คอแล้วเนาะ อาวีมันจะคนละวอเนาะวอแคกลา นี่แบบวอละบลอดุมาแบบ วอละโอละตะแคกลาแล้วเนาะ เดนี่เดบลอบากิเบโคเนาะ นี่เดบลอบากิเบโค อาแค่ไหนยากิกวากิเดเจลเนาะบัดเบโคบะ แต่มันเบโคคันเนี่ยนะกับบัดดู ที่ดูว่าไทยนะ อย่าตัวรีเลยอยู่ทุกเนาะอย่าเบื่อเลย ชิดูโคแลนะแบบเล็กว่าสิก่อน อาเวอยู่อุดกาแล้วเนาะ จึงว่าได้จะพัดดีคนไหนอุลเลออาวาเลยนะขอแล้วนะ อย่าให้ได้กาละ วิ เนี่ยเรามาไปเช็คชอได้จี ตัวรีแล้วอย่าตุกเนาะ ทุเรียนเพื่อผมปลูกไว้นะครับทุกคน ที่ผมพอไว้นะครับ ตั้งแต่เดือน พฤษภานะครับ นี่ แล้วก็มีอีกนะครับโอ้ดีทุกคนเนาะ เลอี เลอีเลยปืนนี่ เอาแบบขดมมาแล้วนะโอ้ เอ เอาไว้ผดุคุกลี่เนาะ ชิญญาดี เดี๋ยวนี้คืนนี้เอาบะสาแล้วเนาะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเราจะเดินทางกลับไปกินข้าวที่โน่นนะครับสวนของ ลุงป้าของผมเองนะครับ เราจะกลับไปกินข้าวที่นู่นนะครับ เราก็เดินลงไปละ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในแม่น้ำนะครับ ติดกับแม่น้ำใหญ่เลยนะครับทุกคน เป็นพื้นที่ของเราครับ ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้กรกๆนี่น่าจะเป็นลิงหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แค่เนาะป่ะ กิมูทุลีเนาะ กิอมีอที เนาะเลยเยอะมากเลยพัดดีหัวแล้วเนาะ ยาฮาเวยาหาเด็กแล้วเนาะแล้วมันก็คนในยินาหูดาเล่นเนี่ย นาหูดิโซตาเฮลอทีเขาอย่าที่เนี่ยบ้าเนาะอู้เล่นคนนี้ กว่าจูเขาอย่าที่พระอย่าที่บ้านเนาะ โอเคครับมีเรือลำหนึ่งขึ้นมานะครับทุกคน อยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปกินข้าวก่อนนะครับตรงนี้ก็นับว่าเป็นหาดทราย ในแม่น้ำนะครับทุกคน โอ้ร้อนมากเลยโคตรร้อนเลยอ่ะจริงๆ โอ้ร้อนนี่หาไม่ได้แล้วนะครับทุกคน นี่เป็นฤดูหนาวนะครับ ร้อนขนาดนี้โหถ้าเป็นฤดูร้อนนี่แบบหนักมากแดดสุดๆนะครับ แค่ไหน มีแล้วตากูข้าวแล้วเนาะตักกูดมะ โอ้พักกูเนี่ยเนาะ มันไปแล้วตากูข้าวเนี่ยพักกู เดลอากีเดเกลบ้าเนาะ ไอ้วิคลิดบีเฮทอลแล้วพลาเนาะแต่คลิปที่เนี่ยบ่เยอะค่ะ เพื่อกันเนี่ยค่ะกิชิค่ะที่เนี่ยบ่เนาะ โอ้ยว่าเกี่ยวมีเลย เมื่อพัดดิวแล้วเนาะ นะครับทุกคน ก็เรือคงขาขึ้นไปแล้วนะครับ ส่วนเราก็จะ เดินกลับไปกินข้าวก่อน นะหิวมากๆเลย เอาไปทอดเนี่ยที่เล็กทอดลิ้นเนาะโอ้ยเขาเกี่ยวมีชูเนาะ แล้วก็เราว่าได้เขา I hungry I hungry โอ้ทุกคน มากเลยโอ้โหลึกมากเลย เป็นทรายนะครับทุกคน อันนี้ก็รอยเท้าคนอื่นนะครับ รอยเท้าคนอื่นนะครับ คนที่มาล่องคลองมาขุดทอง แต่ถามว่าบรรยากาศดีนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากโอ้ my god เลยนะครับ เลยให้ช่วยดูมานะ เลยให้ดูมาแล้วครับ มีออที่ ไม่ได้มาพัดดีฮักกินอะไรที่นี่ป่ะ กว่าคือโชว์ เอาไปเขาจุดท่าเนาะ น้ำเนี่ยกว่ามีแล้วก็จุดท่า แล้วก็ตอนแรกนี่ ตัวเล็กตาลี แต่แล้วก็จุดท่าลี เนี่ยตัวตาครับแต่แบบเขาที่นี่ป่ะ ตัวเล็กตาเป็นนี่แล้ว อ๋อคลีละไป คลีละไปเนาะ เขาไว้กี่แล้ว เขาไว้นี่แบบเขาไว้กี่แล้วล่ะ เขาจะสตาร์ทแล้วนะครับเรือเขาดับนะครับทุกคน เรือดับนี้ถ้าอยู่ในน้ำเชี่ยวนี่คือว่าอันตรายมากนะครับทุกคน ส่วนผมก็กลับมากินข้าวใกล้ถึงแล้วนะครับบ้านผมอยู่ตรงนี้นะครับ กับลุงผมนะครับ ฮะ แกเอามีเรื่องก็ดื้อแล้วนะ เอาแต่ดมมา เลียแฮมมือ เลียตาคอนตาเบชาตากูดมมาละวิ เนี่ยที่คอยแบบเอ้าลบลึกบ่ โอ้ my god ฮะ ฮะ นี่เราก็จะมากินข้าวแล้วนะครับทุกคน เจอกับพันใหญ่แล้วนะครับ ว่าไงครับพันใหญ่ กินข้าวสบายดีอร่อยไหมครับ กินข้าวกับอะไรครับ กินข้าวกับพริก
กับปลา
กับปลานะครับ แล้วก็ผักริมน้ำนะครับเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ พันใหญ่ไม่พูดไม่จาเลยพันใหญ่น่าจะเหนื่อยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ <laughs> นี่ ผมก็จะกินข้าวเหมือนกันนะครับ ที่ของเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนนู่น นะที่มีกระธงชาติเกาหลีครับทุกคนนะตรงนั้นนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะโอเคนะโอ้น่าจะได้ผมจะบอกชูพูจูพูนะ โอ้ดาลบลืดมาโอ้ ยยมาเปลี่ยนวะ ยอรอกมะพายบ่ โอเคเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็จะเดินทาง ไปที่สวนของตัวเองนะครับกินข้าวเสร็จพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน หัวร้อนมากเลยนะครับผมเองก็พักผ่อนเพิ่งตื่นเมื่อกี้เองนะครับทุกคน เพลียมากนะครับรู้สึกตัวว่า เพราะว่า ไม่ได้ทำงานมาหลายวันเหมือนกันนะ ทำปุ๊บแบบออกเพลียเลยหนักมากเลยนะครับทุกคน แค่นั้นบักกินเลยละ บอกว่าแล้วนะ แต่ก็ได้กินเลยบอกว่ามีอาทีโอไปโอซาวิลี มาบัดมาบาบลานี่บลาซอลีนะ มาบามาตากีบา ตู้บะขวะ มาตาที่ซอ เอ้ยบ้าจ้ามา แล้วเราก็จะถือมาตาคือบ้าจ้า เราว่านะเอาไปกินเลย ปตา บอกว่าบุนะ แต่เล็ก ลีแฮมึงดูมาเนาะ เอาไป ตาลบเลยคอดิ้งเนาะไป เนี่ยตาลบเลยดูมาเนาะ นี่เราก็จะเดิน ทาง ไปในสวนของเรานะครับทุกคน ร้อนก็ร้อน แม่น้ำตามบรรยากาศพาเพลินด้วยนะครับทุกคน ใส่รองเท้าแป๊บ เฮ้ ในแม่น้ำสายนี้นะครับทุกคนผมไม่ทราบว่าเกิดในพศอะไรแล้วก็พุทธศักราชหรือว่าคศอะไรนะครับ แต่ที่ผมทราบว่า เกิดพร้อมๆกับพุทธกาลนะครับ สมัย 2,000 ปีกว่าปีที่แล้วนะครับทุกคน เสียงไม่กี้นะครับเสียงปืนนะครับทุกคน เสียงปืนคน ค่ายทหารอยู่ตรงนู้นนะครับเขาน่าจะซ้อมปืนยิงปืนกันนี่แหละนะครับทุกคน แม่น้ำสายนี้ผมว่ามากกว่า 2,000 ปีได้นะครับทุกคน แค่เนาะ ที่กลัวที่มุกกลัวเนาะแต่ชั่วโมงแบบมอแม่เอาเป็นปีซอลีแล้วเนาะ เลิกเพื่อสักล้อโอ้อาจูคาคาเนี่ยคือซีแล้วตาบัดตีตื้ม ตาบัดตี รองเนี่ย ซีแล้วเนาะ แล้วตาบัดเดียขอไถ่ดูรตรอนเนี่ยซีแล้วเนาะ ตาสอบมันเกิดตู้เนี่ยเขาเนี่ยนะมีบรรยากาศกลัวแล้วเนาะ บรรยากาศต่อซื้อเนาะ ไอ้ถ้ากินดีเลยตาลอเลย เด็กเลยท่อละตาบายสาดุมะตากูละแมวพอกลา มันโจชอดินยนนี้เดพลึ เนาะ แค่ได้ปกเลยท่อเลย ได้หลอดแล้วเนาะนี้ผมกับพลันใหญ่ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอ คุณป้าอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้ภารกิจของเราก็คือทำสวนนะครับใช่ไหมพลันใหญ่ ปลูกหมัก เนาะปลูกหมักแล้วก็ตัดหญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มาสำรวจพื้นที่ของตัวเองนะครับว่ามีรอยอะไรบ้างอย่างเช่นควาย แพะพวกนี้นะครับทุกคน ถ้าจับได้ก็ ลงหม้อไหมครับพรานใหญ่ แล้วแต่พรานใหญ่บอกว่าแล้วแต่นะครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็รอป้าอยู่นะครับเพื่อที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ จังหวะนี้ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านเราก็จะ อธิบายนะครับการอาศัยในป่าลึกนะครับเป็นไงบ้างครับพรานใหญ่ รู้สึกว่า กลับมาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างครับ
สบายสบายชิว
พรานใหญ่บอกว่า ชิวๆนะครับทุกคน แค่นะปะฮากิลา ปะฮากิบะปรุโปกิตาลิเนาะยาตาพัดดีเนาะ มาชุพัดโตแล้วมันบอกขดได้ฮะมาชุพัดโตอาวิคอนบอกขบบ่มาเนาะเอาไปเอาแล้วแต่ละที่นะบอกขอที่ตัวบากากิบะปุอุปตาดาบากา จะทอกิและบิฮิบคอนเนาะกิพ่อมีเตียมีเตตพาเนาะอันนี้นี่คะแนนปตาพิดันนายนะวิลีตาพิดันนาคะแนนนะมีนาเบโคตาเตเจนะคอยโมชีดาบะตุติเสเนาะ โอเค แต่ปกติเปรคอนก็คือขอโทษว่าปะคอดิรอนะเลยไม่ให้มกเดนตาว่าได้ที่ตัดตรงมาเพื่อตานี้ตาอีตาชูตาชูลงนะมกเดน มัว มัว ว่าทูบะบานะ ไอ้ มัวโป้ไอ้เขาเนี่ยมันเป็นดีชันนะ โอเคเดี๋ยวปะแก กีแล้วนะจะถอยกีแล้ว โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ปันใหญ่ ไม่รู้ว่าไปทาง นั่นแหละเพราะ นี่ตามพรานใหญ่นะครับ พรานใหญ่เดินกลับไปข้างโน้นนะครับ เราจะเดินตามพรานใหญ่เลยนะครับ ไปกันเลยพรานใหญ่ นะครับทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน นี่เราต้อง มาเจอกับ แพอีกรอบหนึ่งนะครับแพแพนะครับ ทางไหนเนี่ยพรานใหญ่ พรานใหญ่ลงแล้ว พรานใหญ่นะครับทุกคน เออ แค่นั้นไปเก็บการทะเลาะไปกินแล้วไปซื้อแล้วเนาะ นี่หรอ ตาวิลี่เราไปเก็บบอกมาชุบที่มาชุบแม่ทีนี้ตาหลอดตะเกลเราจะวัตถุบะเนาะ เมื่อก่อนนะเจ้าวัตถุเนี่ย จะพัดเนาะ
ว่า
อาจจะได้ว่าเมื่อก่อนนี่เจ๊กเกลือเบลอเหรอทุน จำเงาว่าบะก็ไปเอาเวลาที่มุกกันนี่หน่อย จะดึงเรามาโทลี่ นี่ ดูพันใหญ่ โอเค อากิติลีดอ แค่ปกตั้งกล้องเพเนาะ จะทะเลล่อ
ตากลอตากลอตากะ ตากะ มาตึมาดาฟันนี่ที่วีตุลุเนตา
มึงก็เตรียมไม้เร็วเขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มึงไปอยู่ข้างใน มึงนั่นหนัก
เลยล่อ
เลยโต้เรื่องนี้นะ
มาต่อเพื่อเราว่าวิบูมามีนี่เจ นี่เราก็ที่ไหน
มันมองไปไกลๆแบบ โตลาคู่กันมา
โอ้ว่าบ่คือบอเลยแม่ตัวบ่ อยู่ไหวไว้แม่ตัวบ่คือจะหายเลย
เกะกะเกะกะ เฮ้ย บอกว่าบอกเขามาเฮ้ยไอ้นี่หลายเยอะนะแต่กันมาไปอะไรนี่มา
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่แล้วนะครับทุกคน เหนื่อยกันมาก ท่านจะเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
สุดๆ
โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคน แม่
ประสบการณ์เยอะ
แม่เหนื่อยเปล่า แม่
ดีกว่าอย่าตอนนั้นมี
แม่โมโหครับทุกคน โมโหกับเรา
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
โมโหกับเราสองคนนะครับทุกคน เพราะว่าเราพายแพไม่เป็นนะครับโมโหแล้วกับเราครับ
แค่ไม่เป อ๋อไม่นอ
โอเคนะบากิดีแล้วปตาลอเลยนะ บากิดีแล้วปตาลอเลยนะ
แล้วก็ผูกเราไว้งั้นแหละให้มันลอยแพไป
บากิดีแล้วปตาลอลีเดียวเอาวิเขาไปจับมากินแล้วเนาะ
วอด เอาไม้
ยังไม่ได้ใช่
เก็บไป
อะไรเขามัวจะตัดทอดตัดรู้
ไปเอายก
มาทัวร์บ้าเนาะ
ยกขึ้นหน่อย
บอกว่าทัวร์บ้าบ่ได้จะตัดทอด
โอ้ย เข้าไปไหน
ว่าไม่ได้ใช้ เราไปได้ที่ตักโก้กันเดี๋ยวเรานะพี่ โอ้โห วันนี้เราก็จะเดินทาง
Nah,
กลับบ้านกันแล้วนะครับทุกคน ในสุดๆนะครับทุกคนพอประสบการณ์การ
သူရမေဟာကတူ တော်တူ တူနေ တူ
พาย แพในแม่น้ำนี้ลำบากจริงๆนะครับมันไม่ใช่แบบ
นี่หรือเปล่า
ลอย
အဝဲပမေမေ တူတူအော်ဒါတူခွာဝဆောဘော
แบบ ในแบบในคลื่นพวกนี้นะครับทุกคน
ဘော ဘောတော့ တော်တော့ဝဲနော် တူတော်တော့
มันยากนะครับเพราะว่าน้ำเชี่ยวแรงนะครับทุกคน นี่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ แล้วก็มาคือกินเลยที่เนาะ มันก็ได้ไปได้ที่ทัดโดมาเนาะ
เป็นตาเป
ได้
ล้อเปลือย
ว่าทั่วเนี่ยเนาะ ได้ไปทัดโดมาเนาะบาคาเล็กที่เกาะเท่านั้นเนาะเอ้ยเราไปที่ เราไปกินแล้วไปที่นั่นนะ นี่ แล้วก็ ที่โอ้ว่าค่ะจะชอบมีความนี้ มันเข้าได้ใช้ได้มันก็จะ